มีเครื่องมือหนึ่งนะครับจากกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ นะทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนที่ต้องการลงทุนตรวจสอบว่าธุรกิจที่คุณสนใจอยู่นั้นมันเกี่ยวข้องกับธุรกิจแชร์ลูกโซ่ผิดกฎหมายหรือไม่ นั่นคือ แอท เช็คดิ ดี เอส ไอ นั่นเองนะฮะ เรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส มาเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้สัมภาษณ์เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ นะ ก็มาประชาสัมพันธ์เครื่องมือหนึ่งก็คือ ไลน์ Official นะฮะ ให้เพื่อนเนี่ยเข้าไปเพิ่มเพื่อนใช่ไหมครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า แอท เช็คดิ ดี เอส ไอ นะฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็สมัครตามขั้นตอนแล้วครับของทาง ดี เอส ไอ นะ พอคุณได้สมัครไปแล้วลงทะเบียนไปแล้วนะครับ คุณก็เอาข้อมูล หลังจากที่ได้รับมาจากคนที่แนะนำมาว่า เอ๊ะ ธุรกิจที่เขามาแนะนำคุณนั้นเนี่ย มันถูกต้องตามกฎหมายไหม มันไปเกี่ยวโยงกับธุรกิจแชร์ลูกโซ่ไหม เพื่อเป็นการระงับยับยั้งก่อนที่จะมีการลงทุนแล้วก็